เมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องเกม Nintendo ทรี ดี เอส ได้วางจำหน่าย และในเวลาเดียวกันนั้นน่ะ ก็ได้มีชายคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นอดีตวิศวกรของโซนี่ได้ยื่นฟ้องต่อ Nintendo ในข้อหา ทรี ดี เอส เนี่ยได้ละเมิดสิทธิบัตรของเขา ซึ่งเรื่องนี้ก็ค่อนข้างดังพอสมควรเลยในเวลานั้น เพราะคดีนี้นะฮะ มันก็มีช่วงหนึ่งที่ Nintendo แพ้คดีด้วย ก็เลยมักจะถูกหยิบไปล้อเลียนเป็นมุกเป็นคอนเทนต์ว่าฝ่ายกฎหมายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของ Nintendo เนี่ยก็ยังเคยพ่ายแพ้อยู่หลายครั้ง เพราะงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ทุกท่านรู้ไหมฮะว่าสิทธิบัตรคืออะไร คำถามเนี่ยหลายคนน่าจะตอบไม่ค่อยถูกหรือไม่มั่นใจ เพราะหลายคนก็อาจจะคิดว่าเมื่อพูดถึงคดีความเรื่องสิทธิบัตร ประเด็นมันอยู่ที่ลอกหรือไม่ลอก แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เรียกว่าไอเดีย ไม่ว่าจะในลิขสิทธิ์หรือในสิทธิบัตร มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ได้รับการคุ้มครองแต่แรกอยู่แล้ว อย่างเช่นถ้าเกิดเราคิดไอเดียขึ้นมาว่าทำให้เห็นภาพสามมิติได้โดยไม่ต้องใส่แว่น ซึ่งประโยคคำพูดเนี้ยก็ยังเป็นเพียงแค่ระดับไอเดียเท่านั้น หากต้องการขอรับสิทธิบัตรซึ่งมีผลคุ้มครองทางกฎหมายอ่ะก็ต้องอธิบายวิธีเชิงรูปธรรมลงในเอกสาร แล้วก็ยื่นขอเท่านั้น เพราะถ้าเกิดแค่ไอเดียซ้ำกันแล้วต้องขึ้นศาลเนี่ยก็คงวุ่นวายกันหมด เพราะงั้นก็พูดแบบง่ายๆก็คือ สิทธิบัตรก็คือ วิธีการเชิงเทคนิค เพื่อทำให้ไอเดียเป็นจริง ที่ถูกเขียนเป็นเอกสารตามขั้นตอน แล้วก็ผ่านการอนุมัติแล้ว โดยก็ทดไว้ในใจประมาณนี้ก่อน จะได้พอเข้าเรื่องและเห็นภาพรวมมากขึ้น อ่ะ เข้าเรื่องเลย เมื่อตอนปี สองพันสาม นะครับ ได้มีวิศวกรคนหนึ่งไปเยือน Nintendo ชื่อของเขาก็คือโทมิตะเซอิจิโร่ เขาเคยเป็นวิศวกรของโซนี่ แล้วก็ทำงานอยู่จนถึงปี สองพันหนึ่ง หลังจากเขาออกมาเนี่ยก็กลายเป็นอิสระ และดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนั้นก็คือ เร่นำสิทธิบัตรไปเสนอขายให้บริษัทต่างๆ เนื่องจากเขาเนี่ยมีความสามารถในด้านเทคโนโลยีภาพสามมิติที่สูงมาก ทำให้สิทธิบัตรของเขาส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับสามมิติทั้งนั้น อย่างถ้าเกิดเราลองไปค้นในเว็บสิทธิบัตรดูเนี่ย ในปี สองพันสอง ก็จะพบชื่อของเขาในสิทธิบัตรของบริษัทโซเฟีย ที่เป็นผู้ผลิตปาจิงโกะ ซึ่งสิทธิบัตรเนี่ยก็เกี่ยวกับภาพสามมิติเช่นกัน และพอคุณโทมิตะเนี่ยได้ไปเยือน Nintendo เขาก็นำเสนอเทคโนโลยีด้านภาพสามมิติโดยไม่ต้องใส่แว่นให้กับ Nintendo แต่สุดท้ายก็โดนปฏิเสธไม่รับไปใช้ จากนั้นน่ะเขาก็ยังคงเดินหน้าขายนวัตกรรมให้กับบริษัทอื่นๆต่อไป โดยนอกจากบริษัทโซเฟียแล้ว ก็พบชื่อเขาในสิทธิบัตรของบริษัทอมิตะเทคโนโลยีด้วย ซึ่งในปี สองพันหก นะครับ คุณโทมิตะสามารถจดสิทธิบัตรได้ถึง สี่ ฉบับ ในปี สองพันเจ็ด ก็เพิ่มเป็น สิบหก ฉบับ แต่ในปีถัดมา สองพันแปด เหลือเพียง หนึ่ง ฉบับ และตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมา ก็ไม่ปรากฏชื่อเขาอยู่ระยะหนึ่ง เหตุผลก็คือเขาป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็เข้าสู่การรักษาตัว หลังจากนั้นก็ไม่ได้หายดีสนิทนัก และดูเหมือนว่าจะยังมีอาการอัมพาตหลงเหลืออยู่บางส่วน และระหว่างนั้นเองอ่ะคุณโทมิตะก็ได้รับข่าวใหญ่ที่ทำให้เขาตกใจมาก นั่นก็คือ Nintendo ประกาศเปิดตัวเครื่อง three D S ที่เป็นเครื่องเกมที่ทำให้มองเห็นภาพสามมิติได้โดยไม่ต้องใส่แว่นทำให้คุณโทมิตะคิดขึ้นมาทันทีเลยว่าเฮ้ยนี่มันละเมิดสิทธิบัตรของผมไม่ใช่เหรอวะ เนื่องจากคุณโทมิตะนะครับเขามั่นใจในตัวเองว่าในด้านเทคโนโลยีภาพสามมิติเนี่ยเขาเหนือกว่าคนอื่นแน่นอน นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาไปเสนอให้กับ Nintendo ตั้งแต่แรก แต่สุดท้าย Nintendo ก็ออก three D S ออกมา จึงทำให้คุณโทมิตะเนี่ยเริ่มลงมือทันที โดยตอนแรกเนี่ยเขาน่าจะน่าจะนะ ไปพบกับ Nintendo อีกครั้ง เพื่อเรียกร้องว่ามีการละเมิดสิทธิบัตร แต่ดูเหมือนว่า Nintendo อ่ะจะไม่ได้มีท่าทีรับฟังเลย ผลก็คือเขาจึงเริ่มเตรียมการฟ้องร้อง คุณโทมิตะนะครับดำเนินการเพื่อฟ้องคดีสิทธิบัตรไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาด้วย เพราะสิทธิบัตรเนี่ยต้องถูกยื่นแยกในแต่ละประเทศเพื่อให้มีผล เขาก็เลยยื่นไว้ในหลายประเทศ แต่สุดท้ายแล้ว ประเทศที่สามารถฟ้องคดีได้จริงก็มีเพียงแค่อเมริกาเท่านั้น เขายื่นฟ้องในยุโรปแต่ก็ถูกปฏิเสธ ส่วนในญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปไม่ถึงขั้นขึ้นศาลเช่นกัน และเนื่องจากคุณโทมิตะยังมีอาการหลงเหลือจากโรคหลอดเลือดสมองอยู่ เขาเลยไม่สามารถบินไปอเมริกาเพื่อให้การด้วยตัวเองได้ จึงต้องขอพึ่งพาเพื่อนสนิทที่สุดที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยทำงานที่โซนี่กว่า ยี่สิบ ปี ก็คือคุณคลิฟฟอร์ดเดวิด ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็ตอบรับคำขอด้วยความเต็มใจ แล้วก็เริ่มเตรียมการฟ้องร้องให้ โดยสิ่งแรกที่ทำก่อนฟ้องก็คือ การจัดตั้งนิติบุคคล คุณโทมิตะก็เลยถูกตั้งให้เป็นประธานบริษัทที่มีชื่อว่า Tomita Technologies International และในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด ก็มีการตั้ง Tomita Technologies ยู เอส เอ เป็นบริษัทในสหรัฐอเมริกา โดยสำนักงานของ Tomita ยู เอส เอ อ่ะก็คือบ้านของคุณเดวิดที่อยู่ในนิวยอร์กนั่นเอง จากนั้นคดีระหว่าง Tomita Technologies versus กับ Nintendo ก็เริ่มต้นขึ้นในสหรัฐอเมริกา แต่ก่อนที่จะเข้าสู่การพิจารณาจริงเนี่ย Nintendo นะครับ ก็ได้เปิดศึกล่วงหน้า โดยยื่นคำร้องหนึ่งต่อศาลก่อน ใจความก็คือไม่ใช่ที่นิวยอร์ก แต่ต้องเป็นที่วอชิงตันต่างหาก ที่เหมาะจะเป็นสถานที่ที่จะพิจารณาคดีนี้ ทีเนี้ยเพราะสำนักงานใหญ่ของ Tomita ยู เอส เอ หรือพูดตามจริงก็คือบ้านของคุณเดวิดเนี่ยตั้งอยู่ในนิวยอร์ก ดังนั้นศาลที่รับคำฟ้องครั้งแรกเนี่ยจึงอยู่ที่นิวยอร์ก แต่ Nintendo เนี่ยไม่พอใจในจุดนี้ แล้วร้องขอให้ย้ายไปวอชิงตันแทน โดยที่ Nintendo ทำแบบเนี้ยก็เพราะที่วอชิงตันเน่ยเป็นที่ตั้งของ Nintendo of America จึงน่าจะเป็นความรู้สึกประมาณว่าจะให้ยุ่งยากไปพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามทำไม ถ้าจะพิจารณาเนี่ยก็ทำที่ฝั่งเราเองนี่แหละ นอกจากเนี้ย Nintendo ยังใช้สไตล์อเมริกันเต็มรูปแบบ กล่าวโทษคุณโทมิตะด้วยน้ำเสียงค่อนข้างรุนแรง โดยพวกเขาบอกว่าโทมิตะ ยู เอส เอ เนี่ยถูกตั้งขึ้นก่อนฟ้องไม่นาน จึงกล่าวหาว่าคุณโทมิตะทำ forum shopping หรือที่แปลว่าการเลือกศาลที่ตัวเองได้เปรียบ และยังอ้างด้วยว่าในคดีละเมิดสิทธิบัตร จุดสำคัญก็คือสถานที่ที่ผลิตภัณฑ์อันเป็นประเด็นถูกออกแบบ พัฒนาและก็ควบคุม เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เหมาะสมก็คือวอชิงตัน เพราะมันเป็นที่ที่พัฒนาเครื่อง three D S ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย three D S อ่ะไม่ได้ถูกพัฒนาที่วอชิงตันหรอก แต่เป็นที่ญี่ปุ่น เรื่องเนี้ยก็เลยทำให้คนสงสัยว่าเอ๊ะ three D S พัฒนาที่วอชิงตันจริงหรอ Nintendo เองก็ดูเหมือนว่าจะรู้ว่าประเด็นเนี้ยฝืนอยู่ไม่น้อย ก็เลยแก้ต่างออกไปว่า การออกแบบแล้วก็พัฒนาเนี่ยถูกทำในญี่ปุ่น แต่การควบคุมโดยรวมอ่ะดำเนินการในวอชิงตัน และที่นั่นเนี่ยก็เป็นที่ตัดสินใจด้านการขายและก็การตลาด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข้ออ้างตรงส่วนนี้ของ Nintendo เนี่ยดูเหมือนจะยกเหตุผลแบบฝืนๆออกมา เพราะ Nintendo ไม่สามารถอธิบายได้เลยว่า ถ้าคดีอยู่ที่นิวยอร์กแล้วคุณโทมิตะจะได้เปรียบตรงไหน และเนี่ยก็เป็นการฟ้องร้องเรื่องสิทธิบัตร เพราะงั้นที่บอกว่าวอชิงตันทำการตลาดและก็ตัดสินใจด้านการขายอ่ะมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเลย จึงทำให้คำร้องของ Nintendo ในการขอย้ายสถานที่เนี้ยก็ถูกศาลปฏิเสธไป เพราะฉะนั้นในศึกเปิดฉากล่วงหน้า จึงเป็นชัยชนะของคุณโทมิตะ แต่ตรงเนี้ยก็อาจจะมองได้เหมือนกันนะว่า Nintendo อ่ะอาจจะเพียงแค่ลองหยอดหมัดเผื่อฟลุกก็ได้ เพราะ Nintendo เองอ่ะก็เคยชนะคดีทรัพย์สินทางปัญญาหลายครั้งในนิวยอร์กมาก่อน เพราะงั้นที่นิวยอร์กอ่ะก็ไม่ใช่ที่ที่ Nintendo เสียเปรียบแน่นอน ทีเนี้ยเมื่อถูกตัดสินแล้วนะครับว่าคดีจะจัดขึ้นที่นิวยอร์กเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เป็นระบบกฎหมายแบบจารีต การพิจารณาคดีสิทธิบัตรในศาลชั้นต้น จะเป็นการพิจารณาโดยคณะลูกขุน ซึ่งคณะลูกขุนเนี่ยที่เป็นประชาชนทั่วไป จะมาฟังข้อโต้แย้งของฝ่ายโจทก์และก็จำเลย แล้วก็ประชุมกันเพื่อพิจารณาว่ามีการละเมิดสิทธิบัตรเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และจะต้องได้ข้อสรุปเป็นเอกฉันท์เท่านั้น ไม่ใช่การลงคะแนนเสียงตามเสียงข้างมาก แน่นอนว่าอาจจะมีคำถามว่า ถ้าคนธรรมดามาช่วยวินิจฉัยเนี่ย แล้วคดีสิทธิบัตรที่มีความซับซ้อนยุ่งยากมากจะทำได้จริงหรอ ซึ่งเรื่องนี้ระบบของอเมริกาก็ให้เหตุผลว่า ผู้พิพากษาเองอ่ะก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิบัตรโดยเฉพาะเหมือนกัน ดังนั้นจึงให้ประชาชนทั่วไปมาร่วมตัดสินใจด้วย ทีเนี้ยขอแวะออกข้างทางเล่าคดีเก่าคดีหนึ่งก่อน เพื่อจะได้เห็นถึงความยากและก็ความวุ่นวายของคดีสิทธิบัตรมากขึ้นนะฮะ ย้อนกลับไปตอนปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เกิดคดีหนึ่งขึ้น โดยโจทก์ก็คือนักประดิษฐ์ที่ชื่อแจนคอย เขาได้อ้างว่าบริษัทที่ขายเครื่องเกมในอเมริกาเหนือ อย่าง Nintendo และก็ Sega ได้ละเมิดสิทธิบัตรของเขาเกี่ยวกับเทคโนโลยี แสดงภาพสีโดยใช้สัญญาณเสียงความถี่ต่ำ ซึ่งเคสเนี้ยก็คล้ายกับกรณีของคุณโทมิตะ ตรงที่เป็นบุคคลธรรมดา ยื่นฟ้องบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ แล้วสิทธิบัตรของคุณจอห์นคอยคืออะไร มันก็คือเทคโนโลยีที่รับเสียงเข้ามาเป็นสัญญาณ แล้วก็ทำการแปลงสัญญาณนั้นน่ะ แล้วก็ส่งออกสิ่งที่เทียบเท่ากันไปยังโทรทัศน์สี พูดง่ายๆก็คือเป็นเทคนิคที่ทำให้หน้าจอโทรทัศน์สีเนี่ยเปลี่ยนไปตามเสียงนั่นเอง โดยจุดประสงค์อ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจจะนำไปใช้กับงานตกแต่งภายใน ซึ่งฟังแล้วก็คิดแหละว่าไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเครื่องเกมเลย และฝ่ายกฎหมายของเซกาเองอ่ะก็เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเหมือนกันว่ายังไงพวกเขาก็ชนะ แต่แจนคอยเนี่ยก็ได้โต้ว่า output ภาพวิดีโอของเครื่องเกมที่ทั้ง Nintendo และก็ Sega วางจำหน่ายนั้นน่ะมันมีสัญญาณเสียงปะปนอยู่ ซึ่งเป็นคนละส่วนกับเสียงที่ได้ยินจากลำโพง และนั่นก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิบัตรของผม ซึ่งถ้าเกิดมองจากมุมเทคนิคแล้วเนี่ยมันคือการกล่าวหาที่แทบไม่มีน้ำหนักเลย จึงไม่แปลกที่เซกาจะมั่นใจ แต่ Nintendo นะครับกลับไม่ทำแบบเซกาพวกเขาเลือกที่จะไกล่เกลี่ยตั้งแต่ก่อนจะสู้คดีจริง แล้วก็ยอมจ่ายเงินเพื่อจบเรื่องล่วงหน้า และพอคดีระหว่างคอยกับเซกาเริ่มขึ้น ทนายของเซกาก็พยายามอธิบายความแตกต่างทางเทคนิคอย่างละเอียด ใช้ศัพท์เฉพาะจำนวนมาก ส่วนคอยซึ่งมีอายุมากแล้วก็ไปศาลไม่ไหว ก็เปิดวิดีโอคำให้การว่า อย่างที่เห็นครับ ผมแก่จนแทบเดินไม่ไหวแล้ว สุขภาพผมก็อ่อนแอ หัวใจก็ไม่ดี สิทธิบัตรเนี่ยผมได้มานานแล้ว รายละเอียดผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่ในเมื่อมันได้รับรองการเป็นสิทธิบัตรแล้ว มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก กลยุทธ์เนี้ยได้ผลอย่างมหาศาล คณะลูกขุนต่างก็เห็นใจคอย ทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะเขาแทบไม่ได้อธิบายอะไรเกี่ยวกับตัวสิทธิบัตรเลย เนื้อหาวิดีโออ่ะก็เป็นเพียงแค่การเรียกร้องความเห็นใจล้วนๆ และยิ่งไปกว่านั้นน่ะ พอคณะลูกขุนได้รับรู้ว่า Nintendo ยอมจ่ายเงินไกล่เกลี่ยก่อนแล้ว แม้ผู้พิพากษาจะเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเซกาห้ามนำมาใช้ประกอบคำตัดสิน แต่มนุษย์เราเนี่ยก็ย่อมมีอารมณ์ร่วม แล้วก็ทำให้เริ่มคิดว่าขนาด Nintendo ยังไกล่เกลี่ยก่อนเลยเซกานี่แย่จริงๆ แถมทนายของเซกาก็ยังพูดแต่ศัพท์เทคนิค จนดูเหมือนทำให้คณะลูกขุนสับสนอีกต่างหาก ผลก็คือเซกาแพ้คดี เครื่องเกมเซกาเจเนซิสเนี่ยถูกตัดสินว่าละเมิดสิทธิบัตร แล้วก็ออกคำสั่งระงับการขาย ซึ่งมันเป็นช่วงที่เจเนซิสเนี่ยกำลังขายดีที่สุด แซงซูเปอร์ฟามิคอมด้วยซ้ำ การถูกระงับขายเนี่ยถือว่าหนักมาก คณะลูกขุนเนี่ยสั่งให้เซกาจ่าย สามสิบสาม ล้านดอลลาร์ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมจ่ายเพิ่มด้วยเงิน สี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ เพื่อให้คำสั่งระงับการขายเครื่องเจเนซิสถูกถอนออกไป ในทางกลับกัน Nintendo อ่ะจบเรื่องด้วยการจ่ายเงินเพียงไม่กี่แสนดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งเนี่ยก็คือคดีที่สะท้อนถึงความยากของคดีสิทธิบัตรอย่างชัดเจน Nintendo ก็น่าจะเชื่อว่าตัวเองอ่ะไม่ละเมิดสิทธิบัตรของคุณโทมิตะเหมือนกัน แต่เนื่องจากเคยมีประสบการณ์กับคดีของคอยมาก่อน แล้วมองเห็นความเสี่ยงแบบเดียวที่เกิดกับเซกาจึงไม่อยากเสี่ยงสู้คดีในตอนนั้น แต่สำหรับครั้งเนี้ย Nintendo เลือกที่จะสู้ ไม่ยอมรับคำข้อกล่าวหาของคุณโทมิตะ พวกเขาคงมองว่ามีโอกาสชนะมากพอ แต่สุดท้าย Nintendo ก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ในชั้นแรกของคดีนี้ โดยที่พอคดีเริ่มพิจารณา คณะลูกขุนที่ได้รับฟังคำโต้แย้งจากทั้งโทมิตะเทคโนโลยีแล้วก็ Nintendo อ่ะก็ได้สรุปความเห็นร่วมกันแล้วว่า มีการละเมิดสิทธิบัตร และถึง Nintendo จะยืนยันว่าเฮ้ยสิทธิบัตรของโทมิตะเนี่ยไม่เกี่ยวข้องใดๆกับ three ds ของเรานะ แต่ข้อโต้แย้งนั้นน่ะไม่ได้รับการยอมรับ ทีเนี้ยสิทธิบัตรฉบับที่ว่าเหล่าลูกขุนเห็นตรงกันว่ามันละเมิดเป็นแบบไหนนั้นนะครับ เนื้อหาเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยศัพท์เทคนิคแล้วก็ซับซ้อนมาก แต่ถ้าเกิดจะให้สรุปก็คือ การมองเห็นภาพสามมิติโดยไม่ต้องใช้แว่นนั้นนะครับ โดยทั่วไปอ่ะมันคือเทคนิคที่ทำให้ตาซ้ายและก็ตาขวา เห็นภาพที่ต่างกันเล็กน้อย ตามมุมมองของตาแต่ละข้าง จนทำให้เกิดความลึก แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามีปัจจัยอย่างระยะห่างระหว่างผู้ชมกับหน้าจอ รวมถึงขนาดหน้าจอเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ถ้าฉายภาพนั้นออกมาสู่หน้าจอไปเลย โดยไม่มีการปรับแต่งเนี่ย จะทำให้บางจุดเนี่ยอาจจะมีภาพซ้อน หรือไม่เห็นเป็นสามมิติได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเทคโนโลยีสามมิติแบบใส่แว่นเนี่ยจะตัดปัญหานี้ได้ เพราะภาพแยกซ้ายขวาจะถูกแยกด้วยเลนส์หรือฟิลเตอร์ของแว่น แต่สิทธิบัตรที่คุณโทมิตะเสนอเข้ามาเป็นแนวทางแก้ปัญหานี้ก็คือ เขาจะใช้คลื่นอัลตราซาวด์เพื่อวัดระยะห่างของผู้ชม แล้วก็ใช้การวัดตำแหน่งแบบ สาม จุด หรือภาษาอังกฤษก็คือ triangulation เพื่อคำนวณหาจุดที่มองเห็นภาพสามมิติได้ลึกและก็ดูดีที่สุด โดยที่คุณโทมิตะจะเรียกจุดที่ภาพจากตาทั้งสองข้างตรงกันพอดีนี้ว่าจุด cross หรือ cross point นอกจากนี้นะครับ พอได้ค่าตัวเลขระยะห่างของภาพตาขวาและก็ตาซ้ายมา มันก็ทำให้สามารถปรับแต่งค่าของความลึกของภาพสามมิติได้ตามที่ต้องการด้วย ก็คือถ้าเกิดอยากได้ลึกๆเนี่ยก็ปรับเยอะๆ ถ้าอยากได้ลึกน้อยๆก็ปรับน้อยๆ และที่เครื่อง ทรี ดี เอส นะครับ มันก็มีตัวปรับ ทรี ดี Slider อยู่ที่ด้านข้างของจอ ซึ่งใช้ปรับระดับความลึกของภาพ คณะลูกขุนจึงมองว่าเนี่ยเป็นการละเมิดแก่นสำคัญของสิทธิบัตร ซึ่งก็อาจจะทำให้สงสัยว่า เอ๊ะ ก็สิทธิบัตรของคุณโทมิตะเนี่ยใช้คลื่นอัลตราซาวด์วัดระยะ แต่ ทรี ดี Slider ของ ทรี ดี เอส เนี่ยไม่ได้ใช้ แล้วมันจะละเมิดยังไง แต่ในสิทธิบัตรเนี่ยการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะแก่นที่แท้จริงก็คือ วิธีการแสดงภาพสามมิติ โดยการเลื่อนภาพตามจุด cross ที่เหมาะสม บนอุปกรณ์แสดงผลที่สามารถฉายภาพที่ต่างกันให้กับตาทั้งสองข้างของผู้ชมนี้ต่างหาก ที่คณะลูกขุนเนี่ยก็ตีความว่าไอ้ ทรี ดี Slider ของ Nintendo นั้นน่ะก็คือการเลื่อนปรับจุด cross เหมือนกัน ซึ่งตรงกับแก่นของสิทธิบัตรจึงถือว่าละเมิด คณะลูกขุนเนี่ยได้ออกคำวินิจฉัยในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง หลังจากนั้นศาลเนี่ยก็ได้คำนวณค่าเสียหาย และในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสาม ก็กำหนดค่าเสียหายเป็น สามสิบจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆพันล้านบาท และในเวลานั้นนะครับ Nintendo กำลังประสบปัญหาจากยอดขาย Wii U ย่ำแย่ ทำให้บริษัทเนี่ยติดตัวเลขขาดทุนอยู่แล้ว และถึงบริษัทเนี่ยจะยังมีเงินสดสำรองอยู่เยอะ จึงทำให้รากฐานธุรกิจเนี่ยไม่ได้สั่นคลอน แต่ตัวเลขขาดทุนรอบนั้นน่ะก็มาซ้ำเติมเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะพวกเขาอ่ะต้องเอาค่าเสียหายที่ศาลระบุมา มาบันทึกเป็นขาดทุนพิเศษ เข้าไปอีกพันล้านบาท ในงบกำไรขาดทุนของไตรมาสที่สี่ของปี สองพันสิบสอง ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยก็ถูกสื่อรายงานอย่างกว้างขวาง แล้วก็สร้างความช็อกให้กับผู้คนไม่น้อย ว่าแม้แต่ Nintendo ที่ฝ่ายกฎหมายแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็ยังแพ้ได้ และผลกระทบของมันเนี่ยก็ยังลามไปถึงการประชุมผู้ถือหุ้นของ Nintendo ด้วย โดยในการประชุมผู้ถือหุ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็มีคำถามขึ้นมาว่า อยากให้ช่วยชี้แจงตัวเลข ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคดีความ หนึ่งพัน ล้านบาท ที่ถูกบันทึกไว้ในรายการขาดทุนพิเศษ ในงบกำไรขาดทุนหน่อยครับว่ามันเป็นยังไง ซึ่งคำตอบของประธาน Nintendo ในเวลานั้นอย่างคุณซาโตรุ อิวาตะก็ได้บอกว่า ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคดีความก็คือ รายการที่ต้องบันทึกไว้ล่วงหน้าในทางบัญชี ในกรณีที่ต้องชำระค่าเสียหายที่เกี่ยวข้องกับคดีความ การที่มีรายการนี้บันทึกไว้ไม่ได้หมายความว่าการขาดทุนได้เกิดขึ้นแน่นอนแล้ว ช่วงหลังมาเนี้ยคดีความเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วเราก็มักจะได้รับการกล่าวหาว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปละเมิดสิทธิบัตรของผู้อื่น แม้เราจะเชื่อว่าจากมุมมองทางกฎหมาย เราไม่ได้ละเมิดสิทธิบัตรใดๆ แต่ฝ่ายเจ้าของสิทธิบัตรอาจจะคิดว่าจะต้องมีการละเมิดแน่นอน จึงนำไปสู่การฟ้องร้องได้ และสำหรับตัวเลข หนึ่งพัน ล้านบาทนี้ที่เป็นข่าวอยู่บ้างนั้น เกิดจากคดีละเมิดสิทธิบัตรที่ยื่นฟ้องโดยโทมิตะเทคโนโลยีและเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม คณะลูกขุนของศาลแขวงสหรัฐนิวยอร์กได้มีคำวินิจฉัยว่าเราต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน สามสิบจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงคำตัดสินชั้นต้นเท่านั้น แล้วเราก็มีแผนจะอุทธรณ์อยู่แล้ว ถ้าหากในศาลชั้นอุทธรณ์ข้อโต้แย้งของเราได้รับการยอมรับ เราก็จะสามารถโอนรายการนี้กลับมาจากขาดทุนให้เป็นกำไรได้ แล้วเราก็เชื่อว่าศาลจะยอมรับข้อโต้แย้งของเราในที่สุด ซึ่งประโยคที่ว่าเราเชื่อว่าข้อโต้แย้งของเราจะได้รับการยอมรับของคุณเอวาตะเนี่ยนะครับ ก็เป็นถ้อยคำที่หนักแน่นมาก และไม่กี่เดือนต่อจากนั้นน่ะก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่เหมือนเป็นการยืนยันคำพูดดังกล่าวเลยทีเดียว ก็คือในเดือนกันยายน สามเดือนหลังจากประชุมผู้ถือหุ้น ผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐนิวยอร์กตอนใต้ ได้มีคำพิพากษาว่าคำวินิจฉัยของคณะลูกขุนก่อนหน้านี้มีจำนวนเงินที่สูงเกินความเหมาะสม จึงสั่งลดจำนวนค่าเสียหายลง ซึ่งสาเหตุก็เพราะระบบศาลของอเมริกาค่อนข้างซับซ้อน ตรงที่คำวินิจฉัยของคณะลูกขุนเนี่ยเป็นเพียงการวินิจฉัยของคณะลูกขุนเท่านั้น ซึ่งมีผลก็จริง แต่หากมีปัญหาใดๆอ่ะผู้พิพากษาที่มีอำนาจสูงสุด ก็มีอำนาจปรับแก้ไขได้ บวกกับในตอนนั้นน่ะ TDS เนี่ยก็แทบจะขายในราคาต้นทุนอยู่แล้ว และอีกข้อสำคัญก็คือเกม TDS ส่วนใหญ่อ่ะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีตามสิทธิบัตรของคุณโทมิตะเลย จนมีคนแซวเลยด้วยซ้ำว่าช่วงแรกๆที่เกม TDS เนี่ยมีออกมาน้อย แล้วก็ดูไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ของสามมิติเท่าไหร่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า และพอผู้พิพากษาพิจารณาถึงปัจจัยเหล่านี้ จึงตัดสินให้ลดค่าเสียหายลงเหลือราวครึ่งหนึ่งก็คือ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวห้าร้อยล้านบาททำให้ในงบไตรมาสเดือนกันยายนปี สองพันสิบสาม ของ Nintendo ก็มีการบันทึกเงินกลับมา ห้าร้อย ล้านบาทให้เป็นกำไรพิเศษ แต่ถึงแม้จะได้คืนมาบางส่วนนะครับ แต่มันก็ยังเท่ากับว่าเงินอีกประมาณครึ่งหนึ่งได้ถูกส่งไปยังบุคคลเกือบเพียงคนเดียว ซึ่งก็คือคุณโทมิตะ และ Nintendo อ่ะก็ยังถือว่าแพ้คดีนี้อยู่ดี แต่หลังจากเหตุการณ์นี้นี่แหละ Nintendo อ่ะก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีต่อคดีนี้ โดยที่พวกเขาอ่ะเพิ่มความเข้มในการโจมตีฝ่ายคุณโทมิตะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยหลังจากที่ค่าเสียหายถูกลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แต่ Nintendo นะครับก็ยังคงยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์สหรัฐต่อไป โดยยังคงยืนยันจุดยืนเดิมว่าบริษัทของเรานั้นน่ะเคารพทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น และก็ไม่ได้ละเมิดสิทธิบัตรใดๆทั้งสิ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งอ่ะตอนเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสี่ Nintendo นะครับก็ได้เริ่มดำเนินการโต้กลับบางอย่างในญี่ปุ่น ซึ่งก็คือพวกเขาได้ยื่นคำร้องเพิกถอนสิทธิบัตรต่อสำนักงานสิทธิบัตรญี่ปุ่น และหมายเลขสิทธิบัตรนั้นก็คือหมายเลข สามเก้าเจ็ดแปดสามเก้าสอง ซึ่งเป็นหนึ่งในสิทธิบัตรด้านภาพสามมิติที่คุณโทมิตะเนี่ยถือครองอยู่ โดย Nintendo เนี่ยให้เหตุผลว่าสิทธิบัตรนี้นั้นน่ะมันเหมือนกับสิทธิบัตรหมายเลข สามศูนย์แป ดเก้าสามศูนย์หก ที่ถือครองโดยบริษัท Panasonic อยู่ จึงไม่มีความสดใหม่ แล้วก็ควรถูกถอน นี่ก็เลยกลายเป็นสถานการณ์แปลกประหลาดเลยที่ Nintendo เนี่ยอ้างว่าสิทธิบัตรของคุณโทมิตะนั้นน่ะมันเป็นของ Panasonic มาก่อน แต่สำนักงานสิทธิบัตรญี่ปุ่นน่ะก็ปฏิเสธคำร้องของ Nintendo ทำให้ Nintendo นะครับตัดสินใจฟ้องร้องเพื่อโจมตีสิทธิบัตรนี้โดยตรง คดีเนี้ยจึงตกสู่การพิจารณาของศาลทรัพย์สินทางปัญญาในโตเกียว ซึ่งในกรณีที่เกี่ยวกับการเพิกถอนคำตัดสินของสำนักงานสิทธิบัตรเนี่ยศาลแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นศาลชั้นต้น แล้วก็ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพย์สินทางปัญญาโดยเฉพาะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไม Nintendo อ่ะถึงเลือกจะเปิดฉากบุกกลับแบบนี้ก่อนนั้นนะฮะ ถึงแม้จะไม่มีแหล่งข้อมูลระบุชัดเจน แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าคุณโทมิตะเนี่ยอาจจะส่งหนังสือเตือนไปยัง Nintendo ในญี่ปุ่น โดยอาศัยแรงจากชัยชนะในอเมริกา เพราะถึงแม้สิทธิบัตรที่ชนะในอเมริกาเนี่ยจะไม่ได้รับการยอมรับในญี่ปุ่น แต่คุณโทมิตะก็ยังถือสิทธิบัตรภาพสามมิติอื่นที่มีผลในญี่ปุ่นอยู่ ดังนั้นเขาก็อาจจะพูดประมาณว่า ผมมีสิทธิบัตรที่มีผลในญี่ปุ่นเช่นกัน แล้วก็สามารถฟ้องคุณในญี่ปุ่นได้ ถ้า Nintendo ยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์ นั่นก็เป็นชัยชนะของคุณโทมิตะ แต่ในความเป็นจริง Nintendo เนี่ยเลือกจะเปิดฉากบุกกลับ ด้วยการยื่นฟ้องเพิกถอนสิทธิบัตรของคุณโทมิตะเสียเอง แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีอีกความเป็นไปได้อีกอย่างก็คือ Nintendo อาจจะเดาว่ามีแนวโน้มสูงที่คุณโทมิตะอาจจะฟ้องในญี่ปุ่นด้วย จึงต้องรีบลงมือสวนกลับก่อน เพราะคุณโทมิตะเนี่ยเป็นบุคคลเดี่ยวไม่ใช่บริษัทใหญ่ การเจรจาต่อรองแบบถ้าอยากให้ยกเลิกคดีที่ญี่ปุ่น ก็ต้องยอมความคดีที่อเมริกาด้วย จึงแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะถ้าเกิดเป็นพวกบริษัทฟ้องร้องกันเองเนี่ยมักจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น และในขณะเดียวกันนะครับ คดีก็ได้เคลื่อนไหวในอเมริกาเช่นกัน ศาลอุทธรณ์สหรัฐด้านทรัพย์สินทางปัญญา Federal Circuit ได้วินิจฉัยว่าคำตัดสินของศาลชั้นต้นเนี่ยมีความบกพร่อง แล้วก็สั่งให้ส่งกลับไปยังศาลชั้นต้นเพื่อพิจารณาใหม่ ดังนั้นชัยชนะของโทมิตะเทคโนโลยีจึงถูกตีว่ากระบวนการพิจารณาไม่เพียงพอ แล้วก็ต้องกลับไปพิจารณาคดีในศาลชั้นต้นอีกครั้ง พูดอีกอย่างก็คือชัยชนะที่คุณโทมิตะได้มาเนี่ยได้ถูก reset ย้อนกลับไปเริ่มสู้ใหม่กันหมด ซึ่งในระหว่างนั้นน่ะทางฝ้าของคุณโทมิตะก็มีรายงานนะครับว่าในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า บริษัทโทมิตะเทคโนโลยีเจแปนจำกัดได้ก่อตั้งขึ้นใหม่ แล้วก็ตั้งอยู่ในอาคารสำนักงานแห่งหนึ่งในเขตชินากาวะ และพอไปตรวจสอบค่าเช่าของอาคารเนี่ยก็พบว่าตั้งอยู่ที่ชั้น หก พื้นที่ แปดสิบหก ตารางเมตร ค่าเช่าเดือนละ สามแสนสามหมื่น เยน ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งแสน บาท ก็คือตอนเนี้ยดูเหมือนว่าบริษัทโทมิตะเทคโนโลยีเนี่ยกำลังก้าวข้ามขอบเขตของกิจการส่วนบุคคล แล้วก็เติบโตขึ้นเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงเลย โดยสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาเติบโตก็คือชัยชนะในคดีความที่อเมริกานั่นแหละ แต่หลังจากนี้แหละนะฮะ คุณโทมิตะเนี่ยก็ต้องเผชิญกับนรกแล้ว โดยในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบหก นะครับศาลทรัพย์สินทางปัญญาชั้นสูงของญี่ปุ่นมีคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิบัตรของคุณโทมิตะนั่นก็แปลว่าที่ Nintendo เคยยื่นเรื่องถอนไปนั้นน่ะก็คือ Nintendo ชนะ และถึงแม้เรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับคดีในอเมริกาแต่เดือนถัดมาข่าวร้ายยิ่งกว่าเดิมก็มาถึงคุณโทมิตะเพราะในเดือนเมษายนปี สองพันสิบหก ศาลแขวงรัฐนิวยอร์กมีคำพิพากษาออกมาว่า ที ดี เอส ไม่ได้ละเมิดสิทธิบัตรของคุณโทมิตะ โดยในโครงสร้างของสิทธิบัตรของคุณโทมิตะและก็ ที ดี เอส นั้นมีความแตกต่างหลายประการและก็ถูกจัดให้เป็นของที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงโดยหนึ่งในข้อแตกต่างนั้นก็คือใน ที ดี เอส เนี่ยจะไม่สร้างภาพเดี่ยวเป็นข้อมูลจนกว่าจะถึงการแสดงผลก็คือจะแบ่งภาพสำหรับตาซ้ายและก็ตาขวาแยกออกจากกันก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปแสดงบนจอแต่สิทธิบัตรของคุณโทมิตะนั้นจะมีการสร้างภาพระหว่างการ process พูดให้เข้าใจง่ายก็คือสิทธิบัตรของคุณโทมิตะนั้นน่ะจะเก็บข้อมูลพิกเซลไว้ใน memory ก่อนแล้วก็ค่อยส่งไปที่จอแต่ใน ที ดี เอส อ่ะผลลัพธ์จะถูกสร้างขึ้นที่หน้าจอแสดงผลโดยตรงเลย โดยในคำพิพากษานั้นนะครับก็มีใจความว่าคุณโทมิตะเนี่ยต้องพิสูจน์ด้วยพยานหลักฐานให้ได้ว่า ที ดี เอส อ่ะละเมิดสิทธิบัตรของเขาในแง่ใดบ้างโดยในกฎหมายอเมริกาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น means plus function ก็คือถ้าเกิดสิทธิบัตรบอกว่าทำแบบนี้นะใช้ชิ้นส่วนแบบนี้นะวางตรงนี้นะทำงานแบบนี้นะถ้าคนอื่นทำต่างจากขั้นตอนหรือโครงสร้างที่ระบุไว้ก็ไม่ถือว่าละเมิด และอีกแบบก็คือ Doctrine of Equivalence ก็คือไม่ได้สนใจว่าทำเหมือนสิทธิบัตรทุกจุดไหมแต่ดูว่าทำงานคล้ายกันจนแทบจะเหมือนกันหรือเปล่าถึงจะทำวิธีไม่เหมือนแต่ถ้าเกิดหลักการเหมือนกันก็ถือว่าละเมิดคุณโทมิตะเนี่ยต้องออกมาบอกให้ได้ว่า ที ดี เอส อะละเมิดเขาในหัวข้อไหนแต่สุดท้ายแล้วนะครับศาลก็สรุปว่าคุณโทมิตะน่ะพิสูจน์ไม่ผ่านทั้งสองแบบทั้งในวิธีการทดสอบแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้สาเหตุก็เพราะวิธีการของคุณโทมิตะนั้นน่ะคือการแปลงเมทริกซ์ด้วยซอฟต์แวร์เพื่อปรับภาพซ้ายแล้วก็ขวาแต่ของ ที ดี เอส เนี่ยจะเป็นการใช้ฮาร์ดแวร์เพื่อชดเชยเฉพาะภาพขวาด้วยการจัดจังหวะเวลาซึ่งทั้งสองอย่างนะมีความแตกต่างกันมากจึงทำให้คุณโทมิตะเนี่ยสอบตกตรงนี้ ด้วยเหตุนี้นะครับการพิสูจน์ของคุณโทมิตะเนี่ยจึงไม่สมบูรณ์และก็ไม่อาจจะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิบัตรผลลัพธ์จึงเป็นการพลิกกลับคำตัดสินให้คุณโทมิตะเนี่ยแพ้คดีแต่คุณโทมิตะเนี่ยก็ยื่นอุทธรณ์อีกครั้งซึ่งถึงแม้คำพิพากษาจะกลับด้านแล้วแต่เงินชดเชยที่ Nintendo จ่ายไปนั้นก็ยังไม่ถูกส่งคืนจนกว่ากระบวนการอุทธรณ์ทั้งหมดจะเสร็จสิ้น จนมาในเดือนมีนาคม สองพันสิบเจ็ด ศาลอุทธรณ์ของสหรัฐก็มีคำพิพากษายืนยันตามศาลชั้นต้นก็คือคุณโทมิตะเนี่ยแพ้คดีซึ่งถึงคุณโทมิตะเนี่ยจะยังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงสุดได้อีกครั้งแต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวก็รู้แล้วว่ามีโอกาสแพ้สูงมากทำให้ในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเจ็ด บริษัทโทมิตะเทคโนโลยีเจแปนก็ได้ย้ายออกจากสำนักงานในชินากาวะแล้วก็ย้ายไปยังบ้านส่วนตัวของคุณโทมิตะแทน จากนั้นในงบการเงินไตรมาสของ Nintendo เดือนกันยายน สองพันสิบเจ็ด ก็มีการบันทึกรายการรายได้จากการขาดทุนคดีความทำให้คุณโทมิตะเนี่ยต้องนำเงินทั้งหมดที่ได้รับจากการชนะคดีก่อนหน้านี้ส่งคืนให้ Nintendo ทั้งหมด และเดือนตุลาคมถัดมาศาลสูงสุดของสหรัฐก็ปฏิเสธไม่รับคำอุทธรณ์ทำให้การพ่ายแพ้ของคุณโทมิตะเนี่ยเป็นที่สิ้นสุด ซึ่งหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าโทมิตะ ยู เอส เอ ก็น่าจะถูกยุบไปแล้ว และหลังจากนั้นน่ะคุณโทมิตะแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างคุณเดวิดก็ไม่ปรากฏตัวในเวทีศาลอีกเลย อ๋อและที่จริงอ่ะในช่วงเวลาที่คุณโทมิตะกำลังแพ้คดีนะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสิทธิบัตรของคุณโทมิตะด้วย เพราะเขานะฮะเริ่มถอนตัวออกจากสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับการมองภาพสามมิติ โดยตั้งแต่ราวปี สองพันสิบหก เนี่ยเขาก็หยุดชำระค่าธรรมเนียมสิทธิบัตรทำให้สิทธิบัตรที่ถืออยู่เนี่ยทยอยหมดอายุ ซึ่งดูจากช่วงเวลาแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเมื่อถูกพลิกคำพิพากษา เขาก็อาจจะเริ่มรู้ถึงความพ่ายแพ้โดยสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนนั้น แต่ในขณะเดียวกันน่ะสิทธิบัตรอื่นๆของเขาอย่างเช่น อุปกรณ์ตรวจจับการมีชีวิตที่ติดตั้งบนเครื่องนอนก็ยังมีผลอยู่ และในปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ยังได้จดสิทธิบัตรใหม่ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ประมวลผลสัญญาณชีวภาพด้วย ก็คือถึงแม้คุณโทมิตะเนี่ยจะถอนตัวจากสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับภาพสามมิติที่ตัวเองเชี่ยวชาญทั้งหมด แต่เขาก็ยังไม่หยุดแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอด และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวการต่อสู้ระหว่าง Nintendo แล้วก็คุณโทมิตะ โดยจากผลคำตัดสินนั่นน่ะ ใครจะมองยังไงก็คงแล้วแต่คนกันไป แต่สิ่งที่เห็นได้อย่างหนึ่งก็คือ หลังจากคุณโทมิตะแพ้คดี เขาก็ถอนตัวจากเทคโนโลยีสามมิติที่ตัวเองเชี่ยวชาญไปหมดเลย ก็ยังทำให้พอเห็นได้ว่าเขาอ่ะก็ยังมีศักดิ์ศรีของวิศวกรอยู่ชัดเจนนะ ซึ่งการที่ครั้งหนึ่งอ่ะเคยมีคนคนหนึ่งกล้าท้าทายบริษัทใหญ่อย่าง Nintendo จนเอาชนะไปได้ครั้งหนึ่ง ถึงจะเป็นแค่ภาพลวงตาก็เหอะ มันก็คงเป็นเรื่องราวแล้วก็บทเรียนให้เราได้เรียนรู้กันไปอีกยาวนานเลย